สวัสดีครับครัวง่ายๆของนายต้มโจ๊กนะครับวันนี้โจ๊กมีวิธีการทำน้ำพริกตะไคร้หมูสับมาฝากกันนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มจากส่วนผสมกันก่อนเลยดีกว่าครับ อันดับแรกนะครับหมูสับนะครับ ตะไคร้ซอยครับ หอมแดงซอย กระเทียม น้ำมันนะครับเล็กน้อยนะครับ น้ำมะขามเปียก พริกป่นครับ น้ำตาลมะพร้าวนะครับ ผงปรุงรส แล้วก็น้ำปลาครับส่วนผสมมีเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยครับ อันดับแรกนะครับเราจะนำสมุนไพรไปทอดนะครับนั่นคือตะไคร้ก่อนนะครับ ทอดจนกรอบเลยนะครับ นี่นะครับ แบบนี้ครับแล้วเราก็พักให้สะเด็ดน้ำมันนะครับซับน้ำมันไว้ในกระดาษก็ได้นะครับ ตามด้วยหอมนะครับ หอมแดงที่เราซอยไว้นะครับเอามาเจียวให้กรอบเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วก็พักและซับน้ำมันไว้เหมือนกันครับ จากนั้นนะครับ นำมาโขลกนะครับให้แหลกตามชอบนะครับ เริ่มจากตะไคร้ก่อนนะครับตะไคร้นี่ค่อนข้างจะโขลกยากนิดนึงนะครับ นี่นะครับจะได้ประมาณนี้นะครับ ตามด้วยหอมแดงนะครับ นำลงไปโขลกจนแหลกตามชอบนะครับ ใส่เนื้อหมูบดครับ โขลกปนกันนะครับตรงนี้ ให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับ พริกป่นครับผม โขลกต่อครับ นี่นะครับเราจะได้ออกมาแบบนี้นะครับ นี่ครับเป็นเนื้อรวมกันแบบนี้เลยนะครับ อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนนี้ขั้นตอนต่อไปนะครับใส่น้ำมันสำหรับผัดเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าถ้าใส่มากเกินอ่าน้ำพริกเราจะดูแฉะนะครับ นำกระเทียมที่เราโขลกไว้นะครับ ลงไปเจียวจนหอมก่อนนะครับ นี่นะครับ จากนั้นนะครับนำหมูบดนะครับ ที่เราโขลกกับเครื่องแกงแล้วก็พริกป่นไว้นะครับเอาลงไปผัด ผัดแบบนี้นะครับผัดไปเรื่อยๆนะครับผัดผัดคั่วๆไปเรื่อยๆนะครับจนสุก ครับผม นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ พอสุกแล้วเขาจะร่วนๆออกมาแบบนี้นะครับ ปรุงรสนะครับด้วยผงปรุงรสครับ น้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปี๊บก็ได้ครับ น้ำปลาครับ น้ำมะขามเปียกครับ คลุกเคล้าจนเข้ากันนะครับ นี่นะครับ อยากได้แห้งขนาดไหนสามารถผัดจนแห้งตามชอบได้เลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จะได้ออกมาหน้าตาแบบนี้นะครับ ทำง่ายมากเลยนะครับ สำหรับใครที่อยากลองทำนะครับ ส่วนผสมต่างๆโจ๊กขึ้นให้แล้วนะครับ อัตราส่วนนะครับ วันนี้โจ๊กต้องขอบคุณมากๆครับผม สวัสดีครับ